ผีที่รัก Special Content Euro 2024 นะครับคู่ต่อมาเป็นเกมในกลุ่มดีนะครับออสเตรียพบกับฝรั่งเศสเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับต้องบอกว่าคู่นี้น่าสนใจมากๆนะครับเนื่องจากว่าออสเตรียเนี่ยถือว่าเตรียมตัวมาดีเลยนะครับหลังจากที่ได้ทางด้านของราฟ รังนิกนะครับเข้าไปคุมทีมนะครับแล้วก็โอ้ช่วงอุ่นเครื่องต่างๆต้องบอกว่าสุดยอดเอามากๆนะครับส่วนฝรั่งเศสของเดดิเยเดชองเนี่ยก็โอ้โหต้องบอกว่าพวกเขามีความหวังมากครับที่จะ คว้ายูโรให้ได้นะครับโดยเฉพาะเดชองนี่ต้องการที่จะวางมือในเร็ววันนี้แล้วนะครับซึ่งเขาก็ยังเหลือเพียงแค่ยูโรเท่านั้นเองครับ เกมเริ่มครับ ทางด้านของออสเตรียจะบุกจากซ้ายไปขวาในชุดสีแดงครับ ต้องบอกว่าออสเตรียเนี่ยอย่างที่บอกไปครับถือว่าเป็นม้ามืดที่น่าจับตามอง ทีมหนึ่งเลยนะครับในทัวร์นาเมนต์ครั้งนี้วิมเมอร์ กระชากมาแล้วโอ้โหโดนทางด้านของน่าจะเป็นโกนาเต้ครับดักไว้ได้ฝรั่งเศสได้สวนกลับกิสมัน ของตัวกิสมันครับให้กับอูปาเมกาโน อูปาเมกาโนอีกครั้งหนึ่ง จ่ายมาที่เอ็มบัปเป้ มาคุสุราม ไอนองเดส ไอนองเดสกระชากมาลูกนี้แล้วโอ้โหต้องจ่ายคืนหลังมาที่กริสมัน กริสมันครับและเป็นตันอยู่ครับและสุดท้ายเป็นออสเตรียที่แหม ฝรั่งเศสก็ยังตัดบอลไม่ได้ครับทางด้านของโกนาเต้ เอ็มบัปเป้ เอ็มบัปเป้ไม่จ่ายเพื่อนครับมาที่ไอนองเดส ไอนองเดสเข้าสู่เส้นหลังแล้วยิงลูกนี้ครับอ้าวแล้วเป็นจุดโทษครับโอ้โหผู้ตัดสินครับให้เป็นลูกจุดโทษหลังจากที่ทางด้านของสเตฟานพอสนะครับสเตฟานพอสนะครับ ไปสะกิดลูกนี้นะครับโอ้ไปสะกิดใส่ทางด้านของแอกนองเดสนะครับ แล้วผู้ตัดสินให้เป็นลูกจุดโทษทันทีนะครับ โอ้เบาเป็นปุยนุ่นเลยนะฮะแต่กับเกม EAFC เป็นอย่างนี้แหละครับปกติมากๆนะครับ เอ็มบัปเป้ ยิงลูกนี้ครับโอ้โหนิ่มๆเข้าไปครับ1-0ฝรั่งเศสขึ้นนำอย่างรวดเร็วครับยังไม่ถึง10นาทีเลยนะครับ ทางด้านของไฮลินเนอร์ครับ ผู้รักษาประตูของออสเตรียนี่หลงทางนะครับ ดูภาพช้ากันอีกครั้งหนึ่งขออภัยครับผู้รักษาประตูของออสเตรียเนี่ยเป็นทางด้านของแพทริกเพนนะครับ จากบอนบี้นะครับ โอ้โหยิงนิ่มๆเข้าไปครับ สำหรับ คลียัน เอ็มบัปเป้ครับ1-0ครับ ทางเพจของเรานี่ก็ได้มีการถ่ายเรื่องของดาวซัลโวไว้นะครับก็มองไปที่คลียัน เอ็มบัปเป้นะครับมีโอกาสที่จะเป็นดาวซัลโวนะฮะ โอ้โหแล้วฝรั่งเศสดูเหนือกว่านะครับกิสมัน ยังไม่จ่ายครับมาที่แอกนองเดส เล่นกับกิสมัน ครับให้กับ ชัวมานี่ กิสมันอีกทีหนึ่งจ่ายขึ้นหน้ามาเอ็มบัปเป้ได้พลิกบอลแล้วมีพื้นที่โล่งๆจ่ายมาที่ลาบิโอนเข้าซ้ายแล้วได้ยิงลูกนี้โอ้โหชนเสาครับ ทางด้านของชัวมานี่หรือเปล่าครับเดี๋ยวเรามารอดูภาพช้ากันอีกทีหนึ่งครับ โอ้โหน่าจะเป็นมาคุสตูลามครับ ได้โอกาสยิงเมื่อสักครู่นี้ครับเดี๋ยวเรารอดูภาพช้ากันอีกครั้งหนึ่งครับ โอ้โหต้องบอกว่า ฝรั่งเศสเกือบจะได้ประตูที่2นะครับ ฝรั่งเศสได้บุกอีกครั้งหนึ่ง เอ็มบัปเป้ จ่ายคืนมาที่ กิสมัน แอกนองเดส ให้ที่กริสมัน ทำไงครับก็ตันครับ เป็นลูกทุ่มของฝรั่งเศสครับ พยายาม ออสเตรียได้ บุกบ้างครับบอลอยู่ที่วิมเมอร์ เขาไลเมอร์ ลานโซ แล้ว ไลเมอร์มาเอาบอลอีกได้ครับ คือต้องบอกว่าออสเตรียเนี่ยพยายามจะเซตเกมรุกแต่นี่ครับมีโอกาสบ้างแล้ว ด้านซ้ายมีซาบิเซอร์ จ่ายคืน โอ้โหแล้วฝรั่งเศสนี้ ลงไปรับกันอย่างเร็วมากนะครับ ไลเมอร์ จ่ายมาด้านขวามีวิมเมอร์อยู่ แล้วพยายามแทงลูกนี้แล้วโอ้โหฝรั่งเศสจะสวนกลับครับ แอกนองเดสจ่ายมาที่โล่งเลยครับมาคุสตูลาม ทำไงแล้วโอ้โหโดนทางด้านของพอชครับเสียบลูกนี้สวยมากครับแต่ฝรั่งเศสก็ยังได้ ครอบครองเกมบุกต่อครับแอกนองเดส ดันแหมไม่จ่ายครับแล้วจะโดนสวนกลับครับ ไซวาลให้กับมาเริ่มตั้งกันใหม่ครับทางด้านของ ออสเตรียไลเมอร์มาที่วิมเมอร์ มีเพื่อนวิ่งมาทางขวาแล้วครับพอชกระชากมาพอชทำไง ไม่ผ่านแอกนองเดสครับ เดเบเล่ ให้กับตูลาม ลาบิโอนมองไกลๆลูกนี้ครับโดนดักไป แล้วออสเตรียครับจะได้สวน จังหวะนี้ครับ ไม่มี เพื่อนมาลองเลยนะครับ สำหรับทางด้านของเกกอริชนะครับเกกอริช มาที่พอช วิมเมอร์มาที่เกกอริช จ่ายมาที่พอช เกกอริช แล้วโอ้โหได้พลิกลูกนี้ครับแม่แต่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับสำหรับทางด้านของบาลกันเนอร์ครับ เข้าสู่ช่วง5นาทีสุดท้ายครับ ฝรั่งเศสยังนำอยู่1-0ครับ แล้วออสเตรียก็ได้บอล กลับมาครับ วิมเมอร์กระชากดวลกับแอกนองเดสแต่ก็ไม่ผ่านครับ ยังไม่ผ่านทางด้านของแอกนองเดสเลยนะครับสำหรับทางด้านของวิมเมอร์แล้ว45นาทีจบไปครับ สำหรับเกมคู่นี้นะครับ เป็นฝรั่งเศสที่ออกนำไปก่อน1-0จากคริยันเอ็มบัปเป้ครับเป็นการยิง ลูกโทษครับ จบครึ่งแรกครับออสเตรียนำฝรั่งเศสอยู่1-0ครับ stat ในช่วงครึ่งเวลาแรกนะครับก็เป็นออสเตรียเนี่ยที่ครองบอลได้มากกว่านะครับ 53% ต่อ 47% นะครับแต่ว่าจังหวะจบสกอร์นั้นเป็นของฝรั่งเศสหมดเลยนะครับได้มีโอกาสจบสกอร์ถึง3ครั้งด้วยกันแล้วก็ทางด้านของออสเตรียก็จ่ายบอลได้มากกว่านะครับผมส่วนเรื่องของเกมรับเนี่ยก็ดูจากที่เห็นเนี่ยฝรั่งเศสก็ดูจะเหนือกว่านะครับผมเดี๋ยวเราไปชมเกมครึ่งหลังกันครับ เกมเริ่มครับ ฝรั่งเศส บุกจากซ้ายไปขวา ยังไม่มีรายงานการเปลี่ยนตัวครับโอ้โหแล้วทางออสเตรีย เริ่มเล่นเร็วเลยครับซาบิเซอร์จ่ายบอล มาให้กับบอลการ์เนอร์ คืนหลังมาครับ ที่เว่โอ้โหแล้วโดนเสียบลูกนี้ครับ อุสมานเดมเบเร่ครับโดนใบเหลืองทันทีครับ ไปเสียบทางด้านของมาเวเน่ครับ โอ้โห โดนเหลืองเลยครับ ดูอีกทีหนึ่งครับเนี่ยบอมเวเน่ครับโอ้โหกำลังจะกระชากไปถึงสุดเส้นหลังแล้ว ทางฝั่งของฝรั่งเศสมีการเปลี่ยนตัวคนแรกครับ โอลิเวียชิลูครับลงสนามมาแทนที่ของมาคุสตูรามที่วันนี้ไม่ค่อยมีบทบาทเท่าไหร่ครับดูลูก โอ้ไปคลิกลูกนี้ของ ฝรั่งเศสของออสเตรียก็ไม่มีอะไรครับ ไมเมนยองก็รับบอลสบายๆครับ เปิดบอลมาข้างหน้าลูกนี้แล้วเป็นฝั่งของออสเตรียที่เก็บบอลได้ครับ ไลเมอร์ ให้กับบอลการ์เนอร์ บอลการ์เนอร์อีกครั้งหนึ่งแล้วแทงมาลูกนี้ครับแล้วจะได้แบบ เป็นจังหวะล้ำหน้านะครับ ล้ำหน้าเพียงแค่นิดเดียวเท่านั้นครับสำหรับทางด้านของนิโคลัส ไซวาลครับ โอ้โหน่าเสียดายมากๆครับ ฝรั่งเศส เปิดเริ่มเกมมาครับอุปาเมกาโน ให้กับแอกนองเดส จ่ายไปด้านขวา กุนเด้นี่ผมเพิ่งได้พูดชื่อกุนเด้เลยเนี่ย กุนเด้มาที่กินส์มัน กุนเด้ เล่นกับเดมเบลเล่ กินส์มันแทงมาลูกนี้ครับเดมเบลเล่ได้กระชากแล้วเดมเบลเล่ แล้วโอ้โหไม่ผ่านทางด้านของมาเวนเน่ครับ ซาบิเซอร์ อีกครั้งหนึ่ง ให้กับ มาเวเน่ ดวลกับกุนเด้ไม่ผ่านครับ เดมเบลเล่กระชากมาลูกนี้เดมเบลเล่โอ้โหมีความเร็วมากกว่าแล้วจ่ายมาลูกนี้กิสมันมองหาเพื่อนแล้วจ่ายลูกนี้แล้วไขว้ยิงเรียบร้อยครับ2-0ครับ คริยันเอ็มบัปเป้ครับ โอ้โหกัปตันทีมชาติฝรั่งเศสพศนี้ครับ ทำประตูที่2ของฝรั่งเศสแล้วก็ประตูที่2ของเจ้าตัวครับ ดูภาพช้าอีกครั้งหนึ่งครับกิสมันรอจังหวะแล้วจ่ายลูกนี้แล้วโอ้โหไขว้ด้วยครับ ทางด้านของคริยันเอ็มบัปเป้นี่ครับโอ้ไขว้ด้วยซ้ายครับ ยากๆไม่ครับโอ้ง่ายๆไม่ยากๆขอครับคิลิยันเอ็มบัปเป้ ฝรั่งเศสขึ้นนำเป็น2-0ครับ ตอนนี้ต้องดูทางด้านของลาฟลังนิกครับว่าจะมีการแก้เกมอย่างไรครับตอนนี้ยังนิ่งอยู่ครับวิมเมอร์พยายามกระชากไปเองแต่ก็ไม่ผ่านอุปาเมกาโน เลโอแองตองเดส มาที่เอ็มบัปเป้ ครับเลี้ยงอยู่ครับ มาที่กุนเด้ อาโกนาเต้ครับขออภัย นี่ครับกุนเด้อยู่นี่ครับชูนสกุนเด้กระชากไปจะสุดเส้นไหมกระชากมาแล้วไม่มีเพื่อนรออยู่ครับจ่ายขึ้นหลังมาเดมเบเล่แล้วเสียบอลให้ซาบิเซอร์ ครับพยายามเลี้ยงมาคนเดียวแล้วมีกุนเด้วิ่งมาแล้วครับโอ้โหแล้ว สุดท้ายตันจริงๆครับ ฝรั่งเศสเอาบอลกลับมาได้ครับ เดมเบเล่กระชากมาเดมเบเล่แล้วโอ้โห ตันครับ ตอนนี้ต้องบอกว่าฝรั่งเศส เพจขึ้นสูงอ้าวแล้วโอ้โหดักได้ลูกนี้ชิลูให้กิสมันทำไง ไม่มีอะไรครับแล้วออสเตรียจะได้สวนกลับ วิมเมอร์ครับเล่นคนเดียวเลย เอาครับเกโกริช ลูกนี้เกโกริชจะได้จบไหมจ่ายคืนหลังมา ใช่ว่าว มาที่วิมเมอร์เปิดลูกนี้ก็ติดทางด้านแอกนองเดสลาบิโอนนะครับ ออสเตรียมีการเปลี่ยนตัวครับเอาวิมเมอร์ออกแล้วก็มาโกอานาโตวิชครับลงสนามมาส่วนฝรั่งเศสก็มีการเปลี่ยนเช่นเดียวกันนะครับเห็นแวบๆเป็นเบนจามินปาวานะครับที่ ลงสนามมาแต่เอาใครออกแล้วครับ เป็นโกนาเต้ออกนะครับ โกนาเต้ออกนะครับแล้วก็ใช้เบนจามินปาวาเองแล้วก็ทางออสเตรียก็ทำบอลออกไปเองครับ เหลืออีก15นาที ฝรั่งเศสนำอยู่2สกอร์ครับถือว่า3คะแนนแรกในศึกยูโร 2024 นี้น่าจะ ใกล้ เข้ามาแล้วนะครับ อย่างที่บอกไปว่าทางด้านของดิเดียเดชองเนี่ยเขาต้องการแชมป์ยูโรมากนะครับหลังจากที่เมื่อ8ปีที่แล้วเนี่ยอกหักนะครับ8ปีที่แล้วนี่พลาดท่าแพ้ต่อโปรตุเกสในนัดชิงชนะเลิศนะครับ เหลือเมเจอร์เดียวเท่านั้นครับเอ็มบัปเป้ก็เช่นเดียวกันครับฟุตบอลโลกได้แล้วนะฮะ ถ้าไม่นับเรื่องของสโมสรจังหวะนี้มีการทำฟาวล์เกิดขึ้นครับ เป็นใบเหลืองครับของทางด้านเบลการ์ดเนอร์นะครับ ไป เสียบทางด้าน ลาบิโอนนะครับนี่ครับไปเลาะข้อเท้าของลาบิโอนนะครับ โดนใบเหลืองไป ตอนนี้ลาฟลังนิกนี่บอกว่าไม่มีอะไรจะต้องเสียแล้วครับอาจจะต้องเล่นเกมรุก มากยิ่งขึ้นนะครับเมื่อสักครู่นี้ก็ส่ง มาโกอานาโตวิชมาด้วยนะฮะ แองตงเดส ให้ที่ลาบิโอนแทงมาทะลุครับชิลูไม่จ่ายครับแล้วก็โดนแย่งไปไซวาล มาที่บาลการ์เนอร์ไซวาลอีกครั้งหนึ่ง เกกุลิช จ่ายมานะครับเกโกริช ครับกระชากมาเกือบจะสุดเส้นแล้วได้เปิดลูกนี้มักตุกโอ้โหมักตุกอาร์ตโตวิชครับได้ยิงลูกนี้แต่ติดเซฟของ ไมเมนยองครับแล้วฝรั่งเศสไม่รีรอครับโอ้โหไม่รีรอไม่รออะไรแล้วครับตอนนี้ สวนกลับอย่างเดียวครับเอ็มบัปเป้แต่ไม่ผ่านพอชครับโอ้โหเมื่อสักครู่นี้น่าจะได้ประตูตีไข่แตกมากๆนะครับสำหรับทางด้านของมาโกอานาโตวิช แต่ไมเมนยองยังโชว์ super save ครับ บอลการ์เนอร์มาที่ไซวาล เล่นกับพอช จ่ายมาที่ไซวาลอีกครั้งหนึ่ง ขึ้นลำบากเหลือเกินครับลาโซ่ เดี๋ยวออสเตรียตอนนี้ คือออสเตรียนี่พยายามหาจังหวะบุกแล้วนะครับแต่ฝรั่งเศสนี่คือรับในแดนได้ค่อนข้างจะเหนียวแน่นเลยนะครับ ลินฮาร์ดก็โอ้โหพยายามที่จะจ่ายขึ้นหน้าก็ไม่ได้นะครับ เข้าสู่ช่วง หมดเวลาแล้วนะครับตอนนี้เหลือ ทดเวลาบาดเจ็บอีกเพียงแค่2นาทีเท่านั้นนะครับ ฝรั่งเศสยังได้ครอบครองบอลครับ เดมเบเล่ แล้วผู้ตัดสินนะครับเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันนะครับ เป็นอันว่าเกมนัดนี้นะครับเป็นฝรั่งเศสนะครับที่สามารถเอาชนะออสเตรียไปได้นะครับในเกมนัดแรกของกลุ่มดีไป2-0นะครับโดยได้2ประตูจากคิลิยันเอ็มบัปเป้นี่แหละครับมีโอกาสยิง2ครั้งเป็น2ประตูครับ ลูกแรกคือจุดโทษอีกลูกหนึ่งนี้ไขว้ด้วยซ้ายสวยงามมากนะครับ โอ้โหต้องบอกว่าเป็นการเปิดตัวที่สวยหรูมากครับสำหรับฝรั่งเศส จบเกมครับออสเตรีย0ฝรั่งเศส2ครับ ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเกมคู่นี้นะครับเดี๋ยวเรารอดูว่าของจริงนั้นจะเป็นอย่างไรนะครับผมว่าฝรั่งเศสเนี่ยจะสามารถเอาชนะออสเตรียได้แบบนี้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราไปรอติดตามดูกันในค่ำคืนนี้ครับ